มเป่าไม่ดับเข้าล้เชี่ยเลอินเลือของเราไม่รอดหรอของเราไม่รอดไม่ได้ออไปเลยสุภาพสตรีะเนี่ยร้องเพลงไปเลยนะร้องเพลงนะไปางไหนอ่ะไปเลยทางนี้แหละกปทางไิน

Birthday. Happy birthday ไม่ได้แล้วอ่ะ Happy birthday ชุยยูโอ้ลูกสาาให้ดับนะต่อให้ดับดิเล้งไอ้ตองเอาให้ดับโอ้ยฉันเอิล่ะคุณผู้ชมพี่จันเจ้าแต่เคสใหม่แล้วเพียเจ้ากระเป๋าเรื่องในวันเกิดอายุครบ26ปีนะคะ คุณผู้ชมมันไม่ดับนะคะไฟแรงไฟแรงไฟแรงขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะเรนติงเรา18ค่ะมันไม่ดับาะเ,เ,เดี๋ยวน้องไลน์มันจะลงไปนะ ดึงอ่ะดึงอ่ะไม่ักเยไม่นักหนึไม่หนัมันเป็นเทียนไม่ดับเรื่องนี้นี่ประมาณสามสี่ไหายความวันันอนถ่ายกันอย่นทําทําไมจะหันปืนมายิงเขาล่ะคะงานเเป็นฉากในละครนะคะสไปค่ะขอบคุณนะคะทุกคนเป็นขนมมากเป็นขนมมากละลายเหรอคะกาวเฮ่ดีน่ารักมาน่ารอทําไมเอลทีนดีมาะคะ